สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมมื้อนี้ผมกับสิพาพี่น้องคือเก่านะครับผม คือเดิม คนมักเลาะนะฮะ มื้อนี้ก็มาเลาะอยู่แถวๆ นครนายกครับผมบ่มีไผมื้อนี้ ทั้งแม่น้ำก็มีแต่ผม <laughs> มาเล่นพาลูกมาเล่นน้ำห้วย เล่นน้ำห้วยครับ ครับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆ หลับไม่หลับ
อย่าไปอยู่ใกล้พี่ภูมิมากนะ เดี๋ยวโดนแกล้ง
ไอ้ตัวอยู่นี่
หน่อย
หนักเกินหนักเกิน อย่าถ่ายโดนนะเฮียเลยถ่ายจัก กาว4 3 4 นาที
ตีลังกาแข่งกันนะ ตีลังกาได้ตียังไม่เห็นเลยเนี่ยพ่อตีลังกาสองรอบแล้วกับหลังอ่ะ นี่ตีลังกาสองรอบกับหลังอ่ะได้ไม่ตีสักครั้งเลยเฮ้ยน้ำมันลดลงมากแล้วเนี่ย
พี่ภูมิแกล้งอ่ะ
ได้มาเถอะฟักเกอร์ สนุกนะอ้วนดำ
เมื่อกี้ใครทำหนูทำอ่ะเนี่ย หน้าปัก กับน้ำเลยพ่ออ่ะ
หน้าปักไงก็ไม่จมเพราะใส่เสื้ออยู่
ดูนี่ ดูนี่ไปอย่างง่ายๆ
นี่มานี่พ่อนี่ออกให้มันบาดตูดหมดแล้ว
เฮ้ยมัน หย่อนมันหน่อยดิตึงไปแล้ว
นี่มานี่ลงมานี่เลยลงมานี่ลงล่าง นี่เดี๋ยว
พูดไม่ได้
ไม่แชมป์
ไม่มองเห็นหนูเลย
ตีมาลูกไหม มองเห็นตัวเองไหม อ้าวแชมป์ไปไหนอะ
จะทำผมแบบนี้ให้
ยังไงมองเห็นกล้องก็ตีลังกาไป
ไม่ต้องมาทางนี้
เอออย่าไปทางนู้น
มานี่ เราอย่าทำผมให้
ว้าว ใครสนุกสุดยกมือขึ้น ครับผม
เฮ
เฮ้ย้
ย
หมอจะกินน้ำ
พ่อพาหนูเจงกะ หนูจะกิน
เมมจะเต็มแล้วนะ เมมจะเต็มแล้วปิดกล้องก่อน อ้าว ว้าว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  อะไร
เอา
อย่า
ไปตีหน้ากันทำไม
ตูนตามหนู
โอ้โอ้ ว้า
อ๋อยกนิ้วยกนิ้วมา
ว
พี่พามาพี่พามาแล้ว ไอ้หมดทุกคนไอ้โผล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รวมตัวกันหน่อยรวมตัวกันหน่อย
มาเร็วเร็วเร็วเว้ย บ๊ายบายสวัสดีครับ
ว้า
ใครสนุกสุดยกมือขึ้นแล้ว ตูนฟู ว้าว
เอาถุงมือไว้ด้วย
แล้วลูก
เมื่อกี้เห็นพี่ตีลังกากลับหลังไหม
ไม่จมหรอก น้องทำไมมันกล้าวะ ดามันไม่กล้า
ครับพ่อพี่หาย
ไอเด็กชอบไม่ได้จับมันเลย ว่ายน้ำว่ายมาหาพ่อว่ายมาพ่อ
เฮ้ย
ลุงหนวดมาเข้ากล้องหน่อย
ว่ายมา ไปว่ายไปเข้ากล้องแล้ว
โอ้โหอย่าไปจับลูกอย่าไปจับไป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 
เอาละ ได้ไง
โอ้โหนี่ทำโอ้มิลินเล่นแบบสบายมากเลยลูก ว้าววับวับวับ
ฟันหายไปไหน
ฟันหายไปไหนฟัน ไหนไปดูเพื่อนๆเพื่อนๆเล่นอะไรกัน
อ่ะ
เฮ้ย
จับไว้โย
น้ำแค่นี้จะเอาจะเช่าห่วงยางอีกซะแล้ว
ว่ายไป ว่ายโอ้โหว่ายเร็วมากเลย
ไม่เช่าหรอก
โอ้โหว่ายเร็วมากจนขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเข้าห่วงยาง
เช่าเสียใจรัก
เช่าห่วงยางมาทำอะไรแค่นี้ก็มียางเนี่ยดีกว่าห่วงยางอีกเนี่ยห่วงยางนี่ก็ลอยไป ถ้าเกิดมันลอยไปเราจะทำยังไง เราก็ไม่ไหวที่ลอยไปเราไปตามไม่ทันนะ
ตัว
โอ้โหพี่ลินว่ายเร็วมากเลย
ไอ้พี่แชมป์
ดามา เฮ้ย
มาเร็วๆใครจะมา
มาเร็วถ่ายรูปแล้ว
มาเลยวิ่งมาหาพ่อพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่เร็วๆ
ตูนมา
ไปอยู่มุมอ่ะให้เด็กหน่อยมันแลนเรียงกันไปเหรอ
มาเร็วๆเร็วๆรีบวิ่งมาเออตูนวิ่งมาวิ่งมา
มาจะมาแล้ววิ่งเร็ว
โอ้โห
มาวิ่งมาเร็ว
ว้าว
ดูแต่กล้องนี้พ่อเอง
หนูถ่ายได้เหรอลูก ไม่พ่อถ่ายให้หนูดีกว่า ว้าว
เรียนวิ่งมา
อุ้มเหรอ ว้าว
ดาวิ่ง
วิ่งมาวิ่งมาอันดา
วิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับมา
อันดา
วิ่งกลับมา
กลับไป โอ้โหอันดาวิ่งเร็วมาก
เร็ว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 โอ้
การ์ตูนวิ่งไปเร็วๆ
ยสุดยอด
การ์ตูนวิ่งไปการ์ตูนวิ่งไป
บินบินด้วย
ไอทีมวิ่งมา ไอตูน
อันดา
มาสบาย
อันดาไม่วิ่งมานะอันดา
ว้าวกล้องน้ำเลย กล้องน้ำ กล้องน้ำเลย
โดนบัง
เหมือน
อะไร
กล้องน้ำเลย
ฉี่
บ้ากล้องน้ำ กล้อง
คล้ายๆว่ะ
เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปดูวิ่งนี้ดูการวิ่งนี้แข่งขันวิ่งกัน
รู้ได้ไงวะ ฮะ น้องมานอนอย่างนี้นอนเห็นไหมน้องมันนอนรอเห็นไหม
โอ้ยหูเลย
นอนแล้วมัน โดดมาแล้วมาจับแขนพ่อนี่เอามันไม่ลึกเร็วๆ
ถ้าหนูจะไปได้ไหมอ่ะ
โอ้ยก็ก้าวขาใหญ่หน่อยดิ
ฮัลโหล
ว้าว
ด้วย
สองนิ้ว
การ์ตูนเข้าไป
มาเร็ว
ไม่เอากว่าตก
มันตกอะไรล่ะ มาเข้ามานี่มาเกาะตรงกลางเลย หันหน้าไปมองกล้อง เอาน้องมองกล้อง ถ่ายรูปลงหันหน้ากับพลิกพลิกพลิก
มาหาพ่อกันได้ไหม
เอาหันมาโอเคถ่ายรูปกัน
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้รูปแล้ว
แชมป์มาถ่ายรูปเร็วเต็มมาเต็มเร็ว
มาพ่อไปรับมา
โอ้
เอาไม่จับด้วย
อะไรนะ โอ้ใครสนุกสุดยกมือขึ้นเฮ้ ใครสนุก เว้ยใครสนุกสุดยกมือขึ้นเฮ้
ต้มน้ำแหละ
ไปรับพี่จิมหน่อยพี่จิมมาแล้วลูกมา
เอานั่งหัวไหล่เด้นั่งไหล่เด้ นั่งไหล่เออ
พี่จิมมาลูกมา โอ้เดี๋ยวไป ตัดเอาก็ได้ภาพอ่ะ
เออเปิดเบี้ยนะ
เปิดเบี้ยยัง
ว่าอุตส่าห์เลือกไม่เปียกเลยนะโอ้โห
ใจดูด้วย
ช่วยหนูด้วยนะลูก ช่วยหนูทำไมอ่ะหนูก็เล่นน้ำอยู่ไง
โอ้โดนนู่นหน่อยเห็นไหมพี่ลินไม่กลัวเลย
เนระวังนะลูก